สังคมที่อยู่ร่วมกันโดยไม่ขัดแย้งกันเลยมีบ้างไหม คำถาม ทำไมความขัดแย้งในโลกเยอะเหลือเกิน เป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะอยู่ร่วมกันโดยไม่ต้องขัดแย้งกันเลย สังคมอย่างนั้นมีไหมครับ ท่านอาจารย์ Chai Na Pol ตอบว่า โลกขัดแย้งกันเพราะมีความต่างเป็นปัจจัย มีความคาดหวังเป็นเหตุ มีการละเมิดเป็นกลไก ปัจจัยแห่งความขัดแย้ง ปัจจัยแห่งความขัดแย้ง คือ แต่ละคนให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆ ต่างกัน เช่น บางคนให้ความสำคัญกับความรู้ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับครอบครัวว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเงินทองว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับชื่อเสียงเกียรติยศว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับความสำเร็จว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับความสุขว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับความเจริญว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับความสงบว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับชัยชนะว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับการใช้ประโยชน์ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับความยั่งยืนถึงรุ่นต่อไปว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายตามธรรมชาติว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บางคนให้ความสำคัญกับการยอมส่วนรวมว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และอื่นๆอีกมากมายที่หมู่มนุษย์ยึดถือเป็นสิ่งสำคัญต่างๆกัน ความแตกต่างทั้งหมดเป็นเพียงปัจจัย ยังไม่ใช่ความขัดแย้ง เหตุแห่งความขัดแย้ง เหตุแห่งความขัดแย้งคือ เมื่อใครก็ตามเริ่มคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องให้ความสำคัญ กับสิ่งที่ตนเห็นว่าสำคัญ ถ้าเขาไม่เห็นความสำคัญในสิ่งนั้น ก็เริ่มไม่พอใจว่าตนไม่ได้รับการยอมรับ และเริ่มรู้สึกเป็นทุกข์ที่ถูกปฏิเสธ และอยากจะให้คนอื่นยอมรับตน และสิ่งที่ตนเห็นว่าสำคัญให้ได้ มิเช่นนั้นจะไม่เป็นสุข กลไกแห่งความขัดแย้ง กลไกแห่งความขัดแย้ง เกิดขึ้นเมื่อมนุษย์คนหนึ่งไปแทรกแซง ข่มขืนความคิด ความเชื่อ และการให้ความสำคัญของคนอื่น เพื่อจะให้เขายอมรับตน และสิ่งที่ตนเห็นว่าสำคัญ การแทรกแซง ข่มขืนจิตใจกันนั้น คือการละเมิด การละเมิดคือกลไกสร้างความขัดแย้งโดยตรง สังคมจะอยู่ร่วมโลกกันโดยไม่ขัดแย้งได้ไหม คำตอบคือได้ เมื่อมนุษย์พากันปฏิบัติดังนี้ 1. เลิกปรารถนาความสุขจากการยอมรับของคนอื่น หันมายอมรับตนเอง เป็นสุขในจิตใจตน ในสิ่งที่ตนมี ตนเป็น 2. เคารพสิทธิ์ของตนและคนอื่นที่จะแตกต่าง ทุกคนมีสิทธิ์จะเห็นความสำคัญ ให้ความสำคัญ คิด เชื่อ และเป็นต่างจากเรา เราก็มีสิทธิ์ที่จะแตกต่างจากทุกคน สังคมที่ปราศจากความขัดแย้งมีไหม มี สังคมผู้บริสุทธิ์ไม่มีความขัดแย้งใดในหมู่พระอรหันต์ เพราะทุกท่านเป็นสุขอย่างยิ่ง ว่างอย่างยิ่ง บริบูรณ์ในตน ไม่ปรารถนาสิ่งใดจากกัน จึงปราศจากเหตุสร้างกลไกแห่งความขัดแย้ง แม้แต่ละท่านจะแตกต่างกัน โดยอัธยาศัย กรรมฐานที่ถนัด ปฏิปทา คุณวิเศษ และวิหารธรรมแห่งจิต ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไร้ปัญหาโดยสิ้นเชิง อีกประการหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงให้หลักการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ปราศจากความขัดแย้ง แตกแยก แต่มีความสัมพันธ์อันดีอย่างยั่งยืนตลอดกาล คือให้อยู่กับคนที่ 1. มีศรัทธาเสมอกัน 2. มีศีลเสมอกัน 3. มีการสละเกื้อกูลเสมอกัน 4. มีปัญญาเสมอกัน เคล็ดสำคัญที่จะไม่มีความขัดแย้งกับใครๆ คือ อย่าแสวงความสุขจากคนอื่น เพราะเขาก็ยังทุกข์กันอยู่เลย จะผิดหวัง จงเป็นสุขจากความบริสุทธิ์ภายใน จนถึงความสุขบริสุทธิ์อมตะ แล้วจะไม่ปรารถนาสิ่งใดๆอีกเลย เมื่อรู้แล้วเอาไปทำให้ได้นะ แล้วจะหายสงสัย เลิกแสวงหาตลอดกาล